าสุดครับ
ถูกต้อง
เมื่อวันที่ 26-27 พฤศจิกายน
ครับ
2564 ณ ห้วยน้ำคำศรีสะเกษ
โอ้โห
นี่คือแชมป์ประเทศไทยตัวล่าสุด
ถูกต้องในประเภทยาวเล็กไม่เกิน30ฝีพาย
วันนั้นเขาได้2แชมป์
แชมป์ในประเภท
55 ด้วย
55ฝีพายส่วน40เป็นของเฮียปุ๋ยเขาวงนาวา
เขาวงนาวา
อาจารย์ดิดอยู่อาจารย์ดิดยืนใช้ได้
ต้องยืนครับ
อาจารย์ดิดยืนใช้ได้ผมจะได้หมดห่วงตรงนั้นน่ะ
อ้าวเจ๊หน่อยก็ฝากมาอีกเรื่องหนึ่งครับใครอยากเรียนโรงเรียนกีฬานครนนท์โรงเรียนส่งเสริมกีฬา
ครับ
แม่นี่วอลเลย์บอลเขาติดฮะรู้สึกจะเป็นเหรียญเงิน
โอ้โห สุดยอดสุดยอด ดูสิว่าเรือตาชาติเบลอ
เอาละไว้30ฝีพายใส่กันมาเต็มที่เต็มทางต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครในร่องน้ำแดงเท วชิรวิทย์พายกับสาวเมืองนนท์สาวเมืองนนท์พายบทพายเบียดกันมาเครื่องเสียงเอ้ยช่วยหน่อยโว้ยตอนนี้มอนิเตอร์ไม่ดังไปแล้วในเมื่อร่องน้ำแดงเหลือเทพวชิรวิทย์อยู่ร่องน้ำแดงพายกับสาวเมืองนนท์ไล่ขยี้ตีขึ้นมาแต่เทพวชิรวิทย์วันนี้สสสุภชัยนบขำหรือว่าสสเต่านั้นนำทีมมานำทีมนำก็พายแรงแซงนำมาพายแรงแซงมาแต่อีสาวเมืองนนท์นั้นกลับไปบ่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกอีสาวเมืองนนท์ว่ายังไงจะย่อแย่ท้อแท้หรือไม่เมื่อเจอเทพวชิรวิทย์พายหนีแล้ว
ทีแรกสาวเมืองนนท์ก็ก้มหน้าก้มตาพายพายได้มาครึ่งทางเลยนะเอ้ยตกกระจายนี่มันเทพวชิรวิทย์แชมป์ประเทศไทยนี่หว่าพายดีไม่ธรรมดาดูสิว่าวันนี้ทีมงานนาวาศักดิ์สิทธิ์ร่วมด้วยช่วยกันกับทีมงานบอลละอแล้วก็จากจังหวัดสุพรรณบุรีมีน่านบวกโอ้ยอะไรเต็มลำเรือไปหมดดูสิว่าวัชรวิทย์วันนี้จะผ่านด่านผ่านแสงคว้าแชมป์ได้หรือไม่ได้แต่ก่อนจะเที่ยวนั้นดูเที่ยวนี้ในเมื่อสาวเมืองนนท์อีหนูจอมซ่าสาวเมืองนนท์กดไปพายขอแลกไปใครอยู่ใครไป
เอาแล้วครับใครอยู่ใครไปครับมองตามสายตาบอกว่าไม่ได้เหมือนกันครับพี่น้องชาวเรือในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจากจังหวัดปทุมธานีนามว่าเทพวชิระบุญเวพายประคองพายประคองกับสาวเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีบอกว่าพายกอดคอกอดคอ50 เมตรสุดท้า
50 เมตรสุดท้ายเริ่มจะพายไร้แซงหนีในนาที
ย
วัชรวิทย์วัชรวิทย์หนีเมืองนนท์อีสาวเมืองนนท์จี้อีสาวเมืองนนท์จี้วัชรวิทย์หนีวัชรวิทย์หนีเมืองนนท์จี้เมืองนนท์จี้วัชรวิทย์หนีเข้าเส้นชัย
ครับก็ เรียบร้อย เรียบร้อยนนทบุรีครับ แดง
เรียบร้อย
น้องท็อป คู่นี้ถึงจะมาไม่ตื่นเต้นแต่ผมเห็นสังเกตคนมองตัวเรือกันจัง
ครับ ตัดสินกัน
อะ
แดง
เป็นไง
เทพวัชรวิทย์
แดงเป็นไงก็เล่นมุกแล้วแดงเป็นไง
โอ้ ผมก็บอกว่า นสารเอาเลยนสารเลยสารบอกแดง
ครับต้องขอบคุณทีมเครื่องเสียงนะครับที่พยายามมาดูนะไม่ใช่เขาไม่มาดูนะเขามาดูนะมาฟังแล้วมันจะทำตรงไหนเขากลับไปแก้แล้ว
ครับ
มันกำลังหอน
ขอบพระคุณ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
สรุปแล้วคนตัดสินเนี่ยเป็นตะเลอะตะเลิด
ครับ ฮะ
ออกมาแล้
มาดูเรือท่ารอพรเมธีร่องน้ำแดงพายกับพรหลวงพ่อแหววัดของคู่เรือวัดเจอเรือวัดเอาไว้ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครประเภทไม่เกิน30เป็นพายร่องน้ำแดงเทเหลือดีพรเมธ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 ีพายแรงจะแซงมาเพิ่มเมธีพรเมธีเอาไว้เรื่องใหญ่เลยเจ๊เกียวเจ๊เกียวทีมงานพรเมธีเรือบ้านลูกสะใภ้จะพายหนีพ้นไม่พ้นพรเมธีจะหนีรอดไม่รอดในเมื่อตอนนี้พรพ่อแววหลวงพ่อแววตะคุบแล้วตะคุบแล้วพายแรงแซงนำมาพายแรงแซงนำมาหลวงพ่อแววหนีแล้วหลวงพ่อแววหนีแล้วพรเมธีว่ายังไง
ว
เอาแล้วครับดูซิว่าท่านนายกธนงคำเผื่อนให้การสนับสนุนในนาพรไม่ดีจากเทศบาลตำบลท่าล่อแล้วก็ยังมีท่านสทพดุงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วในเมื่อเจอตัวจริงชัดเจนของโคไม่ธรรมดาปอเพชรเป็ดซิ่งถือท้ายอาจารย์โดยช่างโอเรือจรวดดูซิว่าไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนประราชขวานแต่นั่งเรือของโคใครจะอยู่ใครจะไปไม่เมื่อในเมื่อเรือพรไม่ดีศิษย์อาจารย์หนองศิษย์อาจารย์หนองไล่ตามติดบิดตามทันหรือไม่ทัน
เอาละครับระหว่างวัดของคูกับวัดทะลอดูที่ว่าบอกตามสายตาก็คงไม่น่ามีปัญหาครับในเมื่อลงน้ำน้ำเงินนามว่าพรหลวงพ่อแวบอกว่าพายประคองพายประคองพรมาทีก่อนคอพรมาทีก็บอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างใส่ต่างซัดกันมาบอกตามสายตาเข้า50 เมตรสุดท้ายว่าแล้วพรหลวงพ่อแววพรหลวงพ่อแววฉีกหนีพรหลวงพ่อแววฉีกหนีแล้วก็ปล่อยให้พรหลวงพ่อแววหนีเข้าเส้นชัย
เรือพระชนะเรือพระครับคู่นี้ครับ
อ้าว
ตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพรหลวงพ่อแววครับชนะ นิดเดียว